เพื่อนๆครับหลายๆคนมือใหม่ นะครับที่ยังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้ หรือยังไม่ได้ตั้งค่าในสตรีม นะครับหรือ ในคลิปยาวหรือในช่องคุณคิดอะไรอยู่เวลาเราลงคลิป ไม่ว่าจะเป็นเปิดโหมดมืออาชีพหรือสร้างเพจ นะครับขึ้นมาใหม่เลย ลงคลิปทุกวันลงคลิปทุกวัน เราต้องถามก่อนเราลงวันละกี่คลิป อันนี้ในคลิปยาวนะไม่เกี่ยวกับคลิปเรียวนะครับเพื่อนๆให้เข้าใจอย่างนั้นว่าฉันลงคลิปทุกวันผมลงคลิปทุกวันทำไมนาทีถึงลด อ่าทำไมนาทีถึงลดนาทีมันไม่เพิ่มสักทีมันเกิดจากอะไร ใครที่ยังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้ หรือใครที่ยังไม่ได้ตั้งค่าในสตรีมนะครับ คือกำหนดเขาบอกว่า ห้าพัน ผู้ติดตาม หกหมื่น นาทีเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแยกสัดส่วนว่าทำไมนาทีถึงลด และเกิดจากอะไรนะครับ มีสองสาเหตุนั่นก็คือ หนึ่ง นาทีลดเกิดจาก หนึ่ง เราไปลบคลิป อ่าอย่างเช่นคือไปฟังครีเอเตอร์หลายๆท่านมาบอกว่าคลิปนี้คุณผิดนะ คลิปนี้คุณผิดนะนะครับ ในคลิปยาวนะครับไม่เกี่ยวกับเรียว อ่าพอไปฟังมาแล้วปุ๊บเรามาลบ พอเรามาลบปุ๊บเนี่ยมันไม่นาทีมันไม่ลดนะตอนนี้นะครับอ่า มันจะไม่ลดพรวดลงไปเลยนะครับ คือหนึ่งเราเกิดจากสาเหตุนี้คือเราไปลบคลิปสอง อ่าเราเปิดเพจครบหกสิบวัน หรือยังเปิดโหมดมืออาชีพครบหกสิบวันหรือยังประมาณนี้นะครับเราต้องไปไล่ดูว่าอ่าเขาเรียกว่าหกสิบวันล่าสุด ผมจะยกตัวอย่างนะครับสมมุติผมลงคลิป นะครับวันละหนึ่งคลิป หกสิบวัน อ่าก็ได้หกสิบคลิปใช่ไหมครับ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างผมได้คลิปละ หนึ่งพัน ยอดวิว ก็ได้ครบ หกหมื่น นาทีถูกต้องไหมผมลงทุกวันนะครับ สอง อ่าผมลงวันละสองคลิป สองคลิปก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับหกสิบวันใช่ไหมครับ อ่าผมเอาวันละ อ่า ไม่ใช่ครับผมเอาคลิปละห้าร้อยวิว นะครับวันหนึ่งก็เป็น หนึ่งพัน เหมือนกัน ครับก็ครบ หกหมื่น อ่าข้อที่สามคือสมมุติผมลงวันละสามคลิป นะครับ อ่าก็เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบคลิปต่อหกสิบวัน ยอดวิวผมเฉลี่ยคือ นะครับสามร้อยยอดวิวอันนี้แหละคือผมยกตัวอย่างเฉยๆนะครับแต่ทำไมบอกว่านาทีทำไมถึงลดหกสิบวันล่าสุด นั่นก็คือสมมุติวันหนึ่งภายในหกสิบวันนะผมไม่ได้ลงคลิป หรือไม่มีคนดูเลย เพื่อนๆนึกภาพออกไหมครับ อ่าสมมุติว่าผมไม่ได้ลงคลิปหนึ่งวันนะ โอเคละยอดวิวสมมุติยอดวิว หนึ่งพัน หายไปเลยอ่ะ อ่าหรือคลิปนั้นไม่มีคนดู หรือยอดวิวไม่ถึงเป้า อ่าประมาณนี้นะครับอ่าและทีนี้คือสมมุติผมไม่ผมไม่ได้ลงคลิปและทีนี้ปุ๊บพอหกสิบวันล่าสุดอย่างเช่นคือวันที่ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าเนี่ย ผมไม่ได้ลงคลิป ระบบเขาก็จะประมวลว่า วันนี้คุณไม่ได้ลงคลิป และยอดวิวคุณก็จะลด ยอดคนดูคุณก็จะลด นาทีมันก็จะลด นึกภาพออกไหมครับ มันจะเป็นอย่างนี้ คือเขาเรียกว่าตัดยอด เขาเรียกว่า หกสิบ วันล่าสุด ลบคลิปก็นาทีก็ลด อ่า นะครับ แล้ว หกสิบ วันล่ะ ถ้าฉันยังไม่ผ่านนะ สมมุติ เอานาทีมันยังไม่ถึงเลย สมมติว่าได้ อ่า ห้าหมื่นอย่างเงี้ย ขาดอีก หนึ่งหมื่นอย่างเงี้ย หกครบ หกสิบ วันแล้วนะ เราสามารถสร้างรายได้ได้ไหม ได้ หกสิบ วันนะครับ หรือ หนึ่ง เดือนที่เขาให้สร้างตัวตน เขาให้ลงคลิป เขากำหนดเป้าเฉยๆ ไม่ได้แปลว่าเราสร้างรายได้ไม่ได้นะครับ บางคนทำคลิปหรือทำช่องมาแล้ว เป็นปีก็มี อ้าว หลายๆปีก็มี ฉะนั้นแล้วนะครับ มันไม่เกี่ยวกันเลย อันนี้คือนาทีมันลด แล้วทำยังไงถึงจะเพิ่มนาทีล่ะ นะครับ อ่า คือมือใหม่จริงๆ คือลงคลิปนะ ถ้าเป็นมือใหม่จริงๆนะครับ ผมแนะนำก็คือลงไปเลย เช้าเที่ยงเย็นไว้ก่อนนะครับ ทำคลิปให้มีคุณภาพไว้ก่อน ลงไป เพราะว่าเราเพิ่งนะครับกำลังสร้างตัวตนเรายังไม่ผ่านอะไรเลย แล้วถ้าเราตั้งค่าผ่านแล้ว ถ้าเรานาทีมันลดลงต่ำกว่า หกหมื่น ล่ะ เครื่องมือจะโดนยึดไหม เอาง่ายๆคือได้ตั้งค่าในสตรีมได้แล้วได้เลยนะครับ นอกจากเราทำผิดแค่นั้นแหละ ผิดกฎนโยบายพาร์ทเนอร์ ผิดกฎชุมชน ผิดกฎนโยบายการสร้างรายได้แค่นั้นเอง เครื่องมือจะถูกโดนจำกัด แล้วค่อยมานั่งแก้ นั่งลบทีละคลิปประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆลองไปวิเคราะห์ดูว่า เออ นาทีฉันลดมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมนะครับ เออ เขาเรียกว่า หกสิบ วันล่าสุด แสดงว่ามีอยู่หนึ่งวันที่ฉันไม่ได้ลงคลิป หรือมีอยู่หนึ่งวันที่ลงคลิปแล้วไม่มีคนดู